คำถามมาว่าวิธีเจาะยางพารานั้นทำอย่างไร เพื่อนๆถามมาเยอะนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับวิธีเจาะยางพาราให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมวิธีเจาะยางพารานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆนั้นกดหัวใจกดสี่เหลี่ยมชายธงนะครับเพื่อจะบันทึกคลิปเพื่อจะหาเจอง่ายๆในคราวต่อไปสวัสดีครับ ผมมิสเตอร์คมกู๊ดบายนายขายดี เมื่อก่อนนั้นเคยอยู่กรุงเทพนะครับ ผมเคยทำงานเป็นช่างซ่อมเปียโนนะครับ ปัจจุบันมาทำสวนยางที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการเจาะยางพารานะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมทำของตัวเองนะครับ มาเกือบ10 ปีแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ไปดูกันครับ อุปกรณ์เจาะยางจะมีนะครับ เป็นกระเป๋านะครับ มีโอลิง ด้วยนะครับ โอลิง1ตัว ตัวขันเกลียวนะครับ ตัวต่อกับลำต้นยางนะครับ ตัวนี้คือหัวเจาะนะครับ ตัวนี้หัวส่งนะครับ หัวส่งก็คือเป็นตัวส่งนะครับ เวลาตอกไปกับต้นยางนะครับ เราใช้ตัวนี้ส่งนะครับทำให้ดู อันนี้หัวแปรงนะครับ หัวแปรงคือแปรงจาก กระป๋องตัวนี้นะครับ ถ้าในกรณีเป็นชุดทดลองเราจะใช้ครับ แล้วก็หลอดนะครับ หลอดเจาะยางจะเป็น หลอดสั้นอันนี้9เซนนะครับ แล้วก็มี 13.5 เซนนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ค้อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วิธีทำอย่างไรครับ เริ่มต้นนะครับ ถ้าหากว่าเป็นต้นยางใหม่ๆนะครับ เราก็ต้องดูว่าตรงไหนที่ดีที่สุดนะครับ เอาจากจุดที่ดีที่สุดสูงจากพื้นมาประมาณ1หัวเข่า อย่าให้คนงานยืน ดูมา หัวเข่า1หัวเข่าก็ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ทำการขูดนะครับ ถ้าเรามีค้อนเป็นค้อนตัวนี้นะเราจะขูด ก็ไม่ต้องให้เลือดซิบนะครับ แล้วก็ตอกส่งไปนะครับ อันนี้ต้องดูนะครับว่าต้นยางเราอายุขนาดไหนนะครับ อันนี้ถ้าต้นยางอายุ10 ปีไปแล้วนี่สามารถตอกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่โอลิงไป1ตัวนะครับ ทำการขันตัวนี้นะครับ เวลาขันเราต้องจับตรงนี้ไว้ขันให้แน่นนะครับใกล้ละ เสร็จแล้วเราจะเติมเอทิลีนครับ เมื่อได้กระป๋องแก๊สแล้วครับ ตัวนี้นะครับแกะออกด้วย เปิดอันนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นกดไม่ได้ เอาหน้าใส่ไปเทะ เสร็จแล้วเราจะทำการเติมเอทิลีน เข้าไปนะครับ กดแฟบไปก่อน ทำการไล่ลมนะครับ ไล่แฟบแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็กดเลยนะครับ กดเติม ไม่ต้องให้ตึงมากนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้
Okay.
หลังจากที่เราเติมตรงนี้ไว้นะครับ ทิ้งไว้ครั้งแรกนะครับ ทิ้งไว้2วันก่อนนะครับ วันที่3ค่อยมาเจาะนะครับ วิธีเจาะนะครับ อันนี้คือครบ3วันแล้วนะครับ แล้วเจาะตรงไหนก็ได้นะครับ จุดที่เริ่มต้นเพื่อที่จำได้นะครับ จุด สูง หรือห่างจากตัวกระป๋องตัวนี้ประมาณ3นิ้วเนาะ 2-3 นิ้วนะครับ นี่ก็จะแทงเข้าไปนะครับแทงง่ายๆ อันนี้ครั้งแรกนะครับ น้ำยางก็ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ใส่หลอดไปนะครับตรงนี้องศาจริงๆแล้วให้มันลงมากว่านี้อีกนิดนะครับเพราะว่าน้ำยางมันจะได้ไหลคล่องนะครับ หลังจากนั้นผ่านไปอีก สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่1นะครับ วันที่1เราเติมเอทิลีนไปแล้วนะวันที่2วันที่3วันที่4เราเจาะนะครับ วันที่5วันที่6หยุดนะครับวันที่7เจาะครับเจาะฝั่งตรงข้ามอ่ะเคาะ เวลาเจาะดังกึกเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆน้ำยางไหลมาละ นึกถึงเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้คือ เป็น6นาฬิกานะครับเสร็จแล้วพอเราหลังจากเราเจาะนะครับ เราสามารถเติมเอทิลีนได้เลยนะครับเติมเอทิลีน ผ่านไป2วัน มาเจาะที่9นาฬิกาครับ พอ9นาฬิกาเสร็จแล้วผ่านไปอีก2วันนะครับ แล้วก็มาเจาะอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อนๆนึกภาพออกไหมครับ นี่น้ำยางไหลมาทั่วเลยอันนี้ยังไม่ได้ใส่เอทิลีนจริงๆนะครับ <laughs> ผมทำทดลองเฉยๆนะครับ พอวันต่อไปนะครับ พอตัวนี้เป็น3นาฬิกาแล้วก็มาสับตรงฝั่ง แล้วก็มาฝั่งตรงข้ามนะครับ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้นะครับทั้งหมดก็ลองดูนะครับประมาณ 8-10 ครั้งนะครับ เราก็จะเสร็จสิ้นวิธีนี้นะครับแต่หลังจากที่เราเจาะครั้งที่2นะครับคือเราจะเติมเอทิลีนนะครับเพื่อที่จะเร่งปฏิกิริยาในการที่ให้ต้นยางนั้นมีน้ำยางไหลมานะครับ โอเคนะครับเพื่อนถ้ายังไงสงสัยประการใดก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับทักแชทมาได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจ ฝากกดติดตามกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย